คำแนะนำที่ใช่ที่สุดสำหรับการดำรงชีวิต หลายๆคนที่กำลังประสบกับความสุขในชีวิตในเวลานี้นะคะ เราอาจจะพบเจอความสุขในรูปแบบต่างๆมากมาย ทั้งการได้พบเจอคนรัก ได้แต่งงานกับคนที่รัก มีลูกที่น่ารัก มีหน้าที่การงานที่ดี มีรายได้ที่ดี มีสุขภาพที่แข็งแรง สำหรับคนที่มีความสุขในชีวิตนะคะ ก็ขอยินดีกับทุกๆท่าน แต่กับบางคนนะคะ ในขณะนี้เขาอาจจะพบเจอปัญหา หรือว่าพบเจอความทุกข์ในชีวิตของเขา ทั้งเรื่องของปัญหาครอบครัว เรื่องของหน้าที่การงาน เศรษฐกิจ รายได้ หรือแม้แต่เจอปัญหาสุขภาพ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเล่ากับเพื่อนๆ Happy Life by Weeranoot ทุกๆคนค่ะ ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์นั้น อยู่กับเราแค่เพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่มีใครที่มีความสุขตลอดชีวิต แล้วก็ไม่มีใครที่จะมีความทุกข์ไปตลอดชีวิตเช่นเดียวกัน ทุกๆอย่างเกิดขึ้นอยู่ได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้วก็หายไป เพียงแต่ว่าในวันนี้เราจะทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปได้อย่างไร เท่านั้นเอง สำหรับคนที่มีความทุกข์นะคะ ถ้าเรามองเห็นความทุกข์เราจะเข้าใจว่ามันอยู่กับเราได้ไม่นาน พอเราทำความเข้าใจแล้ว เรามองเห็นมันแล้ว เราก็จะสามารถจัดการกับมันได้ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเรามองไม่เห็นมัน เราเอาความทุกข์มาเป็นตัวของเรา ความทุกข์มันก็จะบั่นทอน ร่างกายแล้วก็จิตใจของคนเรา ซึ่งถ้าเราเข้าใจในเรื่องนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะจัดการทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในชีวิตของเราได้ โดยสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมีอยู่ตลอดเวลาก็คือการมีสตินั่นเอง เรามีสติเราสามารถรับรู้แล้วก็จัดการทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในชีวิตของเราได้ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะได้นำแง่คิดนี้นำไปใช้กับชีวิตของเพื่อนๆทุกคนนะคะ เพื่อให้เรารับรู้เข้าใจนะคะ แล้วก็สามารถอยู่กับปัจจุบันได้นะคะ แล้วก็เข้าใจว่าทุกๆอย่างในโลกนั้นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ